นี้ก็คือที่ต้นมะเขือนะคะ ทุกคนเราก็โรยไปเลยค่ะ โรยไปตรงรอบๆโคนได้เลยนะคะ ข้างๆกันเป็นโหระพาค่ะ โรยไปได้เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ ขาวๆแบบนี้นะคะ โรยเลยค่ะ ป้องกันแมลง ป้องกันพวกศัตรูพืชนะคะ ที่มารบกวนนะคะ ทางดินนี่ต้นมะละกอค่ะ โรยใส่ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะก็จะชวนทุกคนนะคะ มาใช้ประโยชน์จากขี้เถ้าถ่านค่ะ ทุกคนใครมีเตาถ่านอยู่ที่บ้านนะคะ อาจจะเคยปิ้งย่างนะคะ หรือว่าใช้เตาถ่านในการทำกับข้าวนะคะ ก็จะมีเศษขี้เถ้านะคะ หลงเหลืออยู่ที่ก้นเตานะคะ ทุกคนวันนี้เราจะใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ค่ะ ขี้เถ้าถ่านนะคะ เขาจะมีซิลิก้าซิลิคอนนะคะ ซึ่งตัวซิลิก้าเนี่ยศัตรูพืชหนอนแมลงต่างๆนะคะ ไม่ชอบนั่นเองนะ ตัวนี้เรามาใช้ประโยชน์กับพืชผักสวนครัวที่ปลูกอยู่ได้เลยนะ แล้วก็ยังสามารถใช้กับไม้ดอกไม้ประดับอย่างอโกนิมาบอนสีนะคะพลูด่างนะคะ กล้วยไม้ต่างๆ ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดอกกุหลาบใครปลูกอยู่นะนำวิธีนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ วิธีการใช้ประโยชน์จากขี้เถ้าถ่านนะคะ มีหลายวิธีด้วยกันบางคนนะคะ เอาไปหมัก1คืนเพื่อทำเป็นน้ำขี้เถ้าถ่านนะ แต่วันนี้นะคะต่ายก็จะมาแนะนำสูตรอย่างง่ายนะคะ ที่ไม่ต้องเสียเวลาหมักนะคะ วิธีที่1นะคะ ทุกคนเรานำขี้เถ้าถ่านไปโรยตามโคนต้นพืชต้นผักของเราได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะก็กำมาเลยนะคะ แบบนี้นะแล้วก็โรยไปเลยค่ะ ใครปลูกพืชผักชนิดใดอยู่นะคะ ทุกคนโรยไปได้เลยอย่างนี้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะนี่ค่ะ แหวกเข้าไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะรดน้ำตามอยู่แล้วนะคะนี่ค่ะ แมลงศัตรูพืชนะคะ ที่อยู่ตามกระถางตามดินนะคะ ที่เขาแทรกตัวอยู่เราอาจจะมองไม่เห็นนะคะ เราก็ใช้ผงขี้เถ้าถ่านตัวนี้เลยค่ะ ในการช่วยกำจัดนะคะ ก็โรยไปได้เลยค่ะนี้ก็คือที่ต้นมะเขือนะคะ ทุกคนเราก็โรยไปเลยค่ะ โรยไปตรงรอบๆโคนได้เลยนะคะ ข้างๆกันเป็นโหระพาค่ะ โรยไปได้เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ ขาวๆแบบนี้นะคะ โรยเลยค่ะ ป้องกันแมลง ป้องกันพวกศัตรูพืชนะคะ ที่มารบกวนนะคะ ทางดินนี่ต้นมะละกอค่ะ โรยใส่ได้เลยค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ทุกคนที่เป็นแบบง่ายเหมือนกันนะคะต่ายก็ได้เตรียมน้ำนะคะ ลงในกะละมังสีดำใบนี้แล้วนะคะ ซึ่งน้ำในนี้ก็มีปริมาณประมาณ 15 ลิตรนะคะ ทุกคนต่ายก็ใช้ขี้เถ้าถ่านนะคะใส่มาเลยประมาณ2กำมือค่ะ นี่นะคะ1กำมือ2กำมือนะคะกะกะเอานะคะ ทุกคนแล้วเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน ง่ายๆเท่านี้เลยนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ราดรดไปที่ต้นพืชต้นผักได้เลยค่ะ ใช้ได้ทันทีนะคะ รดจากทางใบนะคะ ด้านบนลงมาแบบนี้เลยก็ได้ เพราะว่าพวกแมลงนะคะ ที่เรามองไม่เห็นอาจจะซุกซ่อนอยู่ตามใต้ใบต่างๆนะคะ นี่เป็นต้นมะเขือเปราะนะคะ ทุกคนเริ่มออกดอกแล้วนะ เราก็ต้องหมั่นบำรุงกันหน่อยค่ะ รดไปได้เลย เนี่ยค่ะ รดให้โดนใบได้เลยนะคะ โหระพา ใช้กับมะละกอก็ได้ค่ะทุกคน รดไปเลยค่ะ นี่ แบบนี้นะคะ ศัตรูพืชนะคะ ชอบมารบกวนต้นมะเขือนะคะ ราดรดไปเลยค่ะ กะเพราค่ะทุกคนสวนกระเพรานะคะ นี่ค่ะ เพียบเลยนะคะ กระเพรา เท่านี้นะคะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ ทุกคนสามารถใช้กับพืชได้ทุกชนิดเลยนะ เนี่ยค่ะ น้ำขี้เถ้าถ่านนะคะ ประโยชน์เยอะมากๆเลย ไล่หนอน ไล่แมลง เพลี้ยนะคะ ศัตรูทางใบทางดิน กำจัดได้หมดเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ